เป็นอาคาร A5 นะครับ อยู่ชั้น 2 ห้องมุมนะครับ ติดกับทางหนีไฟนะครับ แล้วก็ประตูทางเข้านะครับ เป็นระบบ Digital นะครับ ใส่รหัสเข้ามาได้เลย ห้องนี้นะครับจะเป็น 2 ห้องนอนนะครับ อยู่ชั้น 2 นะครับ แอร์มี 3 ตัวนะครับ ก็มีแอร์ทุกห้องนะครับ 3 ตัวนี่ห้องที่ 1 นะครับ ก็จะมีเตียงนะครับ มีโต๊ะทำงาน มีตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องที่ 2 นะครับ ก็จะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็จะมีโต๊ะทำงานนะครับชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็มี ตรงระเบียงนะครับมีระเบียงออกไปนะครับ เป็นระเบียงยาวนะครับ มีตู้เสื้อผ้า ตู้เย็นนะครับเป็น 3 ประตูนะฮะ แล้วก็ในห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ มีเตาไฟฟ้านะครับ มีที่ดูดควันนะครับ มีไมโครเวฟ แล้วก็ตรงครัวเนี่ยเป็นครัวแยกนะครับ แล้ว มีระเบียงให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นครัวแยกนะครับ